สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองโจโจ้โจสตาร์ แหม่คุณผู้ชมในวันนี้นะครับ เราก็ผมยังอยู่กันในเกมนี้ All Star Tower Defense ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเกมนี้ ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆเว้ย เป็นการเอาเกมก็ผมแนว Tower Defense นะครับ มาผสมเข้ากับอนิเมะและทำออกมาได้ดีมากๆ สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ผมชอบมากๆก็คือการอัพเวลของตัวอนิเมะในเกมเว้ย ผมเล่นมาจนถึงเลเวลสิบห้านะครับ เพิ่งจะมารู้ว่าตัวละครในเกมเนี่ยมันสามารถอัพเวลได้ด้วย อย่างตัวละครที่ผมใช้อยู่นะครับ ตัวนี้ฟรีเซอร์เราสามารถอัพเวลมันได้ด้วยเว้ย โดยที่วิธีการอัพเวลของมันนะครับ เราจะต้องกดมาตรงนี้แล้วก็กด feed นะครับ พอกด feed เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราเลือกตัวละครที่เราไม่ใช้ ซึ่งไม่มีเลยสักตัว กูใช้หมดทุกตัว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอไปเปิดกล่องก่อน นี่ถ้าเรามาตรง summon นะครับ แล้วผมลองกด summon ดูอะผมได้เดคุมาใช่ไหม แล้วผมคิดว่า โอ้เดคุกูยังไม่อยากใช้ว่ะ เราสามารถสังเวยเดคุเนี่ยครับผม กดตรงนี้ แล้วก็กดเลือกเดคุเห็นไหม อี เอ็กซ์ พี มันจะเพิ่มขึ้นแล้วกด feed นะครับ นี่ อี เอ็กซ์ พี ก็จะเพิ่มขึ้น ยิ่งถ้าเกิดเรา feed ตัวละครเรามากแค่ไหนเว้ย damage มันน่าจะเพิ่มขึ้นเยอะมากแค่นั้นนะ
Wow.
อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งระบบที่น่าสนใจมากๆ จริงๆมันยังมีอีกหนึ่งระบบนะครับที่น่าสนใจไม่แพ้กัน แต่ว่ากูยังไม่เคยทำ ระบบวิวัฒนาการตัวละครเว้ย ถ้าเรากดตัวนี้เนี่ย เขาจะบอกเรานะครับว่ามันต้องใช้อะไรบ้างในการอัปเกรดตัวละคร อย่างฟัฟฟี่ เราต้องใช้ตัว luffy สองตัวแล้วก็ใช้ ตัวอะไรไม่รู้อีกสามตัวนะครับ ซึ่งผมเก็บเอาไว้แล้ว แต่ปัญหาก็คือกูมี luffy แค่ตัวเดียว นั่นหมายความว่าเราจะต้องไปรอเปิด summon นั่นเองนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือ naruto เว้ย naruto ก็สามารถวิวัฒนาการร่างได้ แต่ประเด็นก็คือกูติดอีกแล้ว กูมี naruto ตัวเดียว เพราะว่าทุกครั้งที่กูเปิดกล่องมาเนี่ย กูขาย naruto ทิ้งหรือว่าเอาไป feed หมดแม่งเลย <laughs> ทำให้ผมนั้นนะครับไม่มี naruto เหลืออยู่เลยเว้ย เดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้ตรงนี้เปลี่ยนหรือยัง โอเค เปลี่ยนแล้ว เรามีโอกาสเปิดฟัฟฟี่ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เอาเป็นว่าผมจะต้องเปิดฟัฟฟี่ให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะทำการแปลงร่างตัวละครฟัฟฟี่ให้เป็นร่างที่สอง จริงๆเป็น luffy กูพูดไปอย่างนั้นแหละ เยี่ยม ฟัฟฟี่ สวยงามลูกพี่ จัดไปพัฒนาร่าง นี่เป็นครั้งแรกของกูเลยนะเว้ย เพิ่ม damage มานิดนึง เพิ่มระยะเข้ามาด้วย เอส พี เอ คือใบหยังไม่รู้ เพิ่มราคาเข้ามาด้วยอัปเกรดเลยคุณผู้ชมนี่ เราจะได้ luffy ที เอส เวอร์ชัน Ultra Rare ซึ่ง ถ้าทางน่าจะกระโปกอยู่เหมือนกัน คุณผู้ชมอาจจะงงนะครับว่าผมได้ pain มาได้ยังไงเว้ย คือ ผมอัดคลิปเอาไว้นะครับ ตอนที่ผมได้ pain แต่ว่ามันเจ็บปวดมาก กูเสียเงินไปประมาณ สามพันกว่า Robux เพื่อเปิดให้ได้ pain ตัวเดียวเนี่ย เดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูแล้วกันเนี่ยคลิปนี้ สิบสอง นาทีจะเปลี่ยนตัวละครใหม่ oh my god กูอยากได้ pain ใจจะขาด please please give me pain please please dude กูอยากได้ pain no dude นี่มัน real pain ความเจ็บปวดที่แท้จริง stop man เอา pain มาให้กู dude come on guys กูเกลียดเกมนี้ ไม่ fucking hell Yes! Finally! Oh my god! กูหมดไปกี่ Robux วะ สามพัน Robux กว่ากูจะได้มันมา ครั้งนี้มา S ว่ะ กูอยากได้ S เอาละเอา S มาให้กู Stop อยากได้ S please เอา S มาให้กู มันใช่ S ไหมวะ กูว่าน่าใช่ S เอ้ยไม่สิ นี่มันเอเลน Attack on Titan เอ๊ะ ทำไมกูงง มีน้องนะครับบอกว่าตัวนี้โกงมากๆ โกงมากๆเลยอย่างนั้นเหรอ โอ้โห ไม่ได้ กูต้องเปิดเอาให้ได้ละ โอ้อย่างงี้ดิวะ โอ้โห นี่คุณผู้ชม คุณผู้ชมดูเพชรกูจากตะกี้พันกว่าเพชรนะครับ ตอนนี้เหลือ เก้าสิบสี่ กูอยากตาย นี่มัน epic เลยนี่นะ ไอตัวนี้มันโจมตีทางไกลหรือว่าทางใกล้วะ damage สองร้อยสี่สิบเลยเหรอ ทำไมมันแรงจังเลยอะ luffy เข้ามา อ่า โอเค นี่ แหมมันหล่อเท่จริงเลย ผมไม่รู้นะครับว่าเซตนี้มันจะทำให้ผมนั้นได้รับชัยชนะมาหรือเปล่า เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ตัวที่มันแบกเกมเลยจะเป็นตัวฟรีเซอร์เว้ย แต่คราวนี้มันไม่มีฟรีเซอร์แล้ว กูจะรอดหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ เดี๋ยวลองไปดูกัน เดี๋ยวลองไปดูกัน ผมเล่นไปจนถึงอ่าลีฟตรงนี้ แล้วก็ถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับ White Snake <laughs> ให้กูสู้กับโอโรจิมารุเหรอ โอ้โห งูขาวมึงไง จัดไปเลยละกัน นี่ หมู่บ้านโคโนฮะ แป๊บนึงนะ เอาเอเลนมาก่อน ทำไมรัศมีมันน้อยจังวะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท โอ้ my god damage คือ สองร้อยหกสิบเอ็ด เย็ดแค่ อย่างงี้กูว่าแพ้ดิวะ แม่ง ร้อยยี่สิบ per attack มึงจะบ้าเปล่า ตีรอบนึงต้องลองสองนาที ทำไมมึงไม่บอกกูก่อน ตายห่าแล้วคุณผู้ชมไหนขอดูวิธีการตีของมึงหน่อยแล้วกัน วางแผนผิดพลาดแล้วไงกู พี่มึงสอน กลัวมาผิดตัวว่ะ ไหนโจมตีดิ ว้าว dude ว้าว ผมคิดว่ามันต้องเรียกไททันมาแน่เลย โอเค ตัวนี้เป็นตัวเรียกไททันแล้วกูเอามาวางไว้ตรงนี้นี่กูไม่รู้เลย oh my god ไททันมาเร็ว อืม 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 อืมเฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ยได้ว่ะ ได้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  เดี๋ยวตัวต่อไปเดี๋ยวเอาโจโจ้มาวางนะครับ วิ่งชนมาเลยไททัน สุดยอดมากไททันลูกพ่อ เออ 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 ชิบหายไททันจะตาย เออ ไททันตายละ เฮ้ย ยังไม่เอาโจโจ้สิ เอา luffy มาก่อน luffy กู รัศมีถือว่าไกลมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เอาเลย luffy จัดการมัน โกมุโกมุโน หมัดยางยืด พร้อมเปิดฮาคิ เฮ้ยแจมแจมแจมอันนี้แจมอันนี้แจม เออ ดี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 แม่งตีช้าไปนิดนึง luffy เอ้ย What ต้องตีสามทีเหรอ เออ ให้มันได้อย่างนี้ เดี๋ยวอัปเกรด luffy ก่อนนะคุณผู้ชม ว้าว very nice very nice กูวางแผนผิดละ กูว่ากูวางแผนผิดละ รอก่อน รอก่อน รอสองนาที เยี่ยมไททันมาละ ไททันมาละ ตอนนี้แผนนะครับ ก็คือต้องให้ไททันเว้ย แม่งชนในพวกนี้ตายห่าให้หมดเว้ย ไม่รู้ว่ามันจะตายห่าหมดหรือเปล่านะ ลองดู เออ หนึ่งตัว เออ ไททันกูก็ใกล้ตายแล้วเหมือนกัน เริ่มจะไม่ไหวแล้วอ่ะ ดูดูแล้วเริ่มจะไม่ไหวแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ เอาละครับ ด่านต่อไปเลย ผมต้องเอาโจโจ้มาช่วยแล้วครับ คุณผู้ชม luffy แม่งไปไม่น่ารอดเลยเว้ย มึงโอล่าหน่อยดิวะ โอ้ my god ไม่โอล่าเลยอะ Hell no dude oh hell no oh hell nah อย่าบอกว่ากูต้องรอพึ่งไททันอย่างเดียว Oh my god กูตายอย่างนี้ กูตาย ไททัน please ออกมาเถอะ กูไหว้มึงละ ไททันมาแล้ว เยี่ยม กูแม่งรอแต่มึงอย่างเดียวเลย โอ้โห เอาละครับ ระหว่างนี้ผมต้องไปอัปเกรดเอเลนก่อนครับคุณผู้ชม <laughs> ทำไมชีวิตมันน่าเศร้าอย่างนี้วะ ไททันเก็บหมดไหม เก็บหมดอยู่ เก็บหมดอยู่ โอเคไปต่อได้ นี่กูต้องโอ้ย เออ ดี ต่อไปเอา pain มาเลยครับ pain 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 เอา pain มาไว้ตรงนี้แล้วกัน pain ถือว่าค่อนข้างโกงอยู่นะครับ แต่ผมว่าฟรีเซอร์โกงกว่าว่ะ จริงๆแผนของผมนะครับ คือผมจะใช้ pain กับฟรีเซอร์ ฟรีเซอร์วางไว้บนนี้ไว้เวลาเล่นแบบนี้นะ แต่คราวนี้มันไม่มีฟรีเซอร์มายืนคุมอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้ขออัปเกรด pain ก่อน pain นี่ถือว่าเถื่อนใช้ได้เลย กิโดมารุ สำหรับผมผมถือว่า ท่าของ pain นี่โคตรเท่เลยนะดูดิ แม่งเท่จริงว่ะแต่มันเริ่มไม่เท่แล้วเริ่มไม่เท่แล้วคชามึงดูอะไรของมึงวะเนี่ยโอ้โหหลุดออกมาเต็มเลย แม่งหลุดออกมาได้ขนาดนี้ Oh god Oh my god มึงเอาไททันมาก่อนไททันตัวนี้อึดไหมไททันตัวนี้เลือดสี่ร้อยครับคุณผู้ชมน่าจะไหวอยู่น่าจะไหวอยู่น่าจะกวาดในพวกนี้เรียบอยู่ แม่งทุเรศขนาดไหนกูแม่งต้องพึ่ง ไททันอย่างเดียวเลยเอาละเออเออไททันใกล้ตายละ เดี๋ยวอัปเกรดโจโจ้ก่อนคุณผู้ชมโจโจ้นี่ถ้าอัปเกรดสูงๆนี่ถือว่าเถื่อนนะครับคุณผู้ชมครับ น่าจะเก็บไปได้เยอะอยู่ไททันเออเออเออไหวอยู่ไหวอยู่เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะเอาเงินไปอัปเกรด luffy หรือว่าอัปเกรด pain ดีวะ เดี๋ยวอัปเกรด luffy ก่อนเพราะว่า luffy มันอยู่ front หน้าไงคุณผู้ชมจัดไป อย่างนี้แหละ จัดไปอัปเกรด luffy เออ ทำไมเล่นแล้วมันเหนื่อยวะ ปกติผมไม่ได้ใช้เซตนี้ไงเซตนี้เล่นแล้วแม่งเหนื่อยเหนื่อยชิบหายกูพูดเลย ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วอะว่าเราจะไปได้ถึงฝั่งฝันหรือเปล่านะครับอันนี้แค่ wave แปด คราวนี้ก็รออัปเกรดโจโจ้ให้มันเต็มแป๊บนึงผมเอาโจโจ้มาสองตัว เพราะมันจำเป็นมากๆนี่ไททันกูมาแล้วไททันกูมาแล้วคราวนี้เลือดเก้าร้อยเลือดเก้าร้อย ไหวอยู่มั้ง น่าจะไหวอยู่แหละ จริงๆผมอยากจะได้หนวดขาวด้วยนะครับแต่ว่าผมยังไม่เคยเห็นเขาเอาหนวดขาวมาขายเว้ยเจ้ายักษ์อ้วนโจมตีมันเออเดินชนชนให้ยับเลยลูกเออ ลูกโจมตี เยี่ยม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 โอ้โหเลือดยังมีอยู่เลือดยังมีอยู่ ออกมาออกมาออกมาเร็วกูไม่อยากเสียไททันไปเปล่าๆ no no โอ้ โอ้ว้าว luffy นายก็ใช้ได้เลยนี่หว่า เออดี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  ดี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 อย่างนี้ได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่คุณผู้ชม เดี๋ยวอัปเกรดโจโจ้ตรงนี้ ไหวไหมวะจิโรโบตัวอะไรคือจิโรโบนั่นแหละใส่เดียวมันใส่เดียวมันใส่เดียวมัน ไหวอยู่ไหวอยู่โอเคโอเคกดเริ่มเลยกดเริ่มเลยไททันมาแล้วไททันมาแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการอัปเกรด no เงินไม่พอเหรอ แผนเป็นอย่างนี้ผมจะให้ไททันตัวนี้นะครับไปชนในพวกนี้ให้หมดเว้ยแล้วก็จะเอาเงินไปอัปเกรด โจโจ้ของกูให้เต็มนะครับคราวนี้โจโจ้ของเราก็แบบเถื่อนโคตรๆเดี๋ยวตัวต่อไปจะอัปเกรด pain หรือไม่ก็ เอเลนเอเลนจริงๆก็อัปเกรดให้มันเต็มเลยก็ได้นะเว้ยแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอัปเกรดโจโจ้ก่อนชนไปเลย นั่นแหละชนอุกอักอุกอักสวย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 อย่างนั้นแหละชนไปเรื่อยๆ เออกินเรียบครับกินเรียบ อ้าวตายห่า อัปเกรดตัวนี้สวย รู้สึกว่าถ้าเราอัปเกรด pain จนถึงขั้นนี้แล้วเขาจะเปลี่ยนท่านะครับ มันใช้อะไรไม่รู้คาถานินจาอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ผมคิดว่าไอ้ท่าตะกี้นี้เท่กว่าวะ โอเค เริ่มเลย อัปเกรดเอเลนให้เต็ม ยังไม่เต็มอีกเหรอวะ การจะอัปเกรดให้มันเต็มต้องใช้ หนึ่งพันหกร้อย ว่ะ เดี๋ยวขอเก็บเอาไว้ก่อนแล้วกัน กูขออัปเกรด pain กูให้เต็มก่อนนะครับ เพราะว่าเอเลนนี่มึงต้องรอนานเลยอะกว่าแม่งจะออกมาแต่ละตัวนี่มันเหนื่อยมาก คือกูลุ้นเยี่ยวเหนียวอะจริงๆ มาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเลย ไททันกูมาละ อือหือ เอาดิ กวาด กวาดเลย กวาดเลย เออ ได้ไปหลายตัวอยู่นะ หลายตัวหลายตัว แอกโอเค ตายละ เดี๋ยวอัปเกรด pain ให้เต็มนะครับ อือหือรัศมีถือว่าไกลใช้ได้เลยจังหวะนี้ โอ้โห ท่า อะไรวะเนี่ย อุ้ม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> What do you mean ใช้ใหม่ดิ ใช้ใหม่ดิ เมื่อกี้มึงใช้ท่าอะไรวะ ระเบิด อืมไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ shit ตัวนี้วิ่งเร็ว โอ้ shit dude shit pain ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง please ระเบิด no pain มึงทำอะไรของมึง oh my god มึงทำทุกอย่างกูเจ๊ง มึงทำทุกอย่างกูเจ๊ง เลือดแม่งมีห้าสิบสอง อย่างน้อยๆเราก็ไม่ตายว่ะ ยังไม่ตายยังอยู่ดี เฮ้ย หรือว่าบางทีไททันอาจจะออกมาก่อนก็ได้ ไททัน please I'm begging you ไททัน เยี่ยมไททันออกมาพอดีเลย ไททันช่วยชีวิต นั่นแหละ มึงเดินชนในเจ้าหมอนั่นเลย อืม อ่ะโอเค อัปเกรดเอเลนจนเต็มแล้วคุณผู้ชม เขาบอกว่าจะเอาไททันตัวยักษ์มาเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะยักษ์ยังไง หรือว่าไม่ยักษ์ยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวรอดูครับ รอดู รอดูว่าจะเป็นแบบยักษ์ตัวใหญ่โคตรๆหรือเปล่า เนาะ โอ้ god ไม่ ไม่ please ช่วยทำอะไรสักอย่าง pain pain ความเจ็บปวด กูเจ็บปวดกับมึงสุดๆไปเลย มันจะออกอยู่แล้ว ตาย very nice pain I love pain <laughs> What is that <laughs> ว้าวยักษ์ไททันระดับตัวใหญ่ โอ้โห ชนมันเลย ชนมัน ชนมัน อุ๊ฟโอเค <laughs> โอ้แจ่มเลยว่ะ เฮ้ยมันแจ่มเลยได้ขนาดนี้วะเนี่ย ดูคุณผู้ชม อยากจะขอถ่ายรูปใกล้ๆ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห เลือดสองพัน เอาเลยมึงเอาเลย นี่ดูดิ ดูดิ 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 มันผ่านไปได้แล้วเนี่ย ดูดิ ช่วยระเบิดหน่อย please please dude please นี่ตัวอะไรเนี่ยฮะ นี่มันตัวอะไร คอมมอนเนี่ยยักษ์แดงรีบออกมาเร็ว นี่บอกมาชนในพวกนี้ก่อน บอสมาแล้วเนี่ย โอโรจิมารุมาแล้ว นี่ทำไมมันลำบากขนาดนี้วะเนี่ย เอาล่ะต่อยใหม่ต่อยใหม่เลือดมีเท่าไหร่วะ ปัดซบเลือดยังมีอยู่เยอะอยู่เลยเดินชนกับไททัน ได้โปรด อืมโอ้ god เลือดเหลือห้าร้อย กูควรทำยังไงดีไททันตัวเล็กมาแล้วโอเคไททันตัวนี้มีเลือดพันห้า จบจบเกมคชามึงชนะเดินชนมันเลย จะอ้วนสวยอุ๊ฟเยี่ยมชนะแล้วเว้ยโซโล่ แหมมันหล่อเลยได้ขนาดนี้วะเนี่ยสุดยอดมากเลยคุณผู้ชมวันนี้กูนอนหลับฝันดีละสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะเล่นเกมนี้ผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงด้านล่างแล้วกันนะครับสนุกมันสุดยอดโคตรๆใครเนี่ยที่ชอบเดี๋ยวจะกดไลค์ช่วงมากกด sub วันนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย